ปัญหาทำให้เราเติบโตให้ฉันโตไม่ได้ I'm independent อ่ะ
เดี๋ยวบาสหยุดก่อน
ครับ
นั่นพนักงานบริษัทเรากับขอทานนี่
ใช่ครับ
ไม่เอาเงินนะครับ อยากได้อันนี้อ่ะ อันเนี้ย
อ๋อ อยากกินน้ำเหรอ อ่ะ ฉันให้
พนักงานเรานี่ก็เป็นคนดีเหมือนกันนะ งั้นนายช่วยจัดการเพิ่มเงินเดือนให้เขาหน่อยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคนสวยอ่ะ
มีอะไร
ดอกไม้สวยๆต้องเหมาะสำหรับคนสวยครับ
ดอกไม้บ้าอะไร ไอ้ขอทาน
คนสวยใจร้ายอ่ะคนสวยนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ฉันก็แค่แกล้งทำดีกับแกเท่านั้นแหละ เพราะว่าฉันอยากได้เงินเดือนเพิ่มไง แกมีปัญหาอะไรไหมฮะ
เฮ้ยอย่าคนสวยอย่าเฮ้ยเฮ้ยคนสวยอ่ะโอ้โห เฮ้ย โอ้โห
และเนี่ย มันเป็นน้ำแร่ คนอย่างแกไม่เหมาะกับกินน้ำแบบนี้หรอก ไอ้ขอทาน สกปรก
คุณแนทครับเรื่องเงินเดือนผมว่าต้องพิจารณาใหม่แล้วครับ คุณแนท จะดีเหรอครับผมว่าอย่าเลยดีกว่าครับ
เขาไม่ทำอะไรฉันหรอก น้องชาย
พี่สาว
นี่นาย
ไม่เป็นไรบาส
พี่สาวพี่สาวของผม
น้องชายอยากได้เงินไหม
โอ้
อ่ะนี่พี่ให้เอาไปหาอะไรกินนะ
โอ้ไม่เอาอ่ะไม่เอาเงินน่ะไม่เอาเงินน่ะ
นี่นาย คุณแนทเขาใจดีให้เงินเนี่ยนายยังไม่รับอีก หรือว่าเงินแค่นี้มันน้อยไปฮะ คุณแนทครับ เรากลับกันเถอะครับ
ไม่เอาเงินน่ะแต่ เอานั้นน่ะอันนั้นน่ะ
บาสฉันขอขนมปังหน่อย
แต่ นี่มันขนมปังร้านโปรดคุณแนทนะครับ
เอามาเถอะ
ครับ
อยากกินเหรออ่ะนี่พี่ให้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะโอ้ยพี่นี่ใจดีที่สุดในโลกเลยอ่ะ
บาสนายไปที่หลังรถแล้วหยิบรองเท้ามาให้ฉันหน่อย อร่อยไหม
อร่อยครับ ขนมพี่สาวเนี่ยอร่อยมากเลยครับ
คุณแนทครับ นี่ครับ
นี่มา ใส่รองเท้าไว้ พื้นน่ะมีแต่สิ่งสกปรกอันตรายทั้งนั้น ใส่ไว้จะได้ไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่เจ็บเท้าด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวนะครับรองเท้าเนี่ย เท่สุดๆไปเลย
คุณแนทครับ ขอทางคนนั้นกำลังตามเรามาครับให้ผมไล่ไหมครับ
ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเถอะ
ก็ได้ครับ คุณแนทครับมีเอกสารที่คุณแนทต้องเซ็นครับ
ได้จ้ะ
ท่านประธานคะ ทำไมฉันถึงไม่ได้เงินเดือนเพิ่มล่ะคะ
แล้วท่านประธานไปบอกเธอตอนไหนเหรอว่าจะได้เงินเดือนเพิ่ม
แต่คนอื่นก็ได้เงินเดือนเพิ่มกันหมด ทำไมมีแต่ฉันที่ไม่ได้ล่ะคะ หรือว่าคุณเลขาบาสยักยอกเงินไป
นี่เธออย่ามากล่าวหาฉันมั่วๆนะ
หยุดได้ละ ฉันจะปรับเงินเดือนให้ใครอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของฉัน เธอเข้าใจนะ ออกไปได้ละ
เอาไงดีครับคุณแนท ให้ผมจัดการเลยไหมครับ
ช่างมันเถอะ เรื่องนี้เอาไว้ก่อน ว่าแต่ขอทานคนนั้นอ่ะเขายังมาอยู่แถวหน้าบริษัทเราไหม
ยังอยู่นะครับ
งั้นนายช่วยไปเตรียมขนมปังให้ฉันหน่อยนะ
ได้ครับ
อ่ะนี่ขนมฉันให้
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วถ้าไม่มีที่ไปอ่ะ ก็มานั่งรอฉันตรงนี้ทุกวันนะ เดี๋ยวฉันเอาขนมมาให้
มาทุกวันครับ มาทุกวันเลย
ฉันขอตัวก่อนนะ
โอ๊ย โอ๊ย ขอน้ำหน่อย
ไอ้คนสกปรกออกไปให้ไกลฉันเลยนะ แล้วนี่แกถึงขนาดมาดักรอหน้าบริษัทเลยเหรอ ใครอนุญาต ฉันจะแจ้งตำรวจ
ฉันอนุญาตเองแหละ
คุณแนทคะ ทำแบบนี้มันจะดีเหรอคะ ให้มันมานั่งรอหน้าบริษัทแบบเนี้ยแล้วถ้าแขกไปใครมา เขาก็ไม่กล้าเข้ามากันพอดี
คงไม่มีแขกคนไหนที่เขาใจร้ายเท่าเธอหรอกนะ เพราะเธอทั้งดูถูกแล้วก็ทำร้ายร่างกายเขา เธอยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย บาสต่อจากเนี้ยนายเตรียมน้ำนมแล้วก็ขนมมาให้ขอทานคนนี้ด้วยนะ
ได้ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็ตามใจ
คุณแนทครับ ถึงเวลาไปพบลูกค้าคนสำคัญแล้วครับ
ได้เลย งั้นเดี๋ยวนายไปเตรียมรถรอฉันก่อนนะ เดี๋ยวฉันตามลงไป
ครับผม
ฉันขอลาออกค่ะ
เพราะอะไร
ก็เพราะคุณไม่เพิ่มเงินเดือนให้ฉันไงคะ
ถ้านายไม่มีที่ไปอ่ะ ก็มานั่งรอฉันตรงนี้ทุกวันนะ เดี๋ยวฉันเอาขนมมาให้
พี่สาว พี่สาวไปไหนอ่ะ เฮ้ยพี่สาว
อ่ะ นี่นาย เอาไปกินนะ
พี่สาวหายไปไหนอ่ะ
พี่สาวเหรอ
ก็ พี่สาวคนสวยอ่ะพี่สาวหายไปไหนอ่ะ
อ๋อ พี่สาวนายไม่สบายน่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล พี่สาวนายเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ต้องรอหัวใจใหม่
หัวใจเหรอ
ใช่ หัวใจ ต้องรอเปลี่ยนหัวใจใหม่น่ะ ถึงจะกลับมาได้ ต่อจากเนี้ย พี่สาวของนายคงไม่ได้มาหานายอีกแล้วนะ
พี่สาว พี่สาวอ่ะพี่สาวไปไหนอ่ะ จะไปหาพี่สาวอ่ะ จะไปหาพี่สาวอ่ะ
นาย
พี่สาวไปไหนอ่ะ พี่สาวอ่ะ
อร่อยไหม พื้นน่ะมีแต่สิ่งสกปรกอันตรายทั้งนั้น ถ้านายไม่มีที่ไปอ่ะ ก็มานั่งรอฉันตรงนี้ทุกวันนะ
คุณแนทคะ คุณแนทคะ ฉันขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมคะ ช่วยรับฉันกลับเข้าไปทำงานเถอะนะคะ ฉันรู้แล้วค่ะว่าคุณแนทคือประธานที่ดี
นี่เธอ ออกไปนะอย่ามายุ่งกับคุณแนทเขา
ไม่เป็นไรหรอกบาส ฉันว่าเรื่องของเธออะมันจบไปตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ ฉันคงรับคนอย่างเธอกลับเข้ามาทำงานไม่ได้หรอก แต่ว่ายังไงฉันก็อวยพรให้โชคดีนะ
แต่คุณแนทคะ ให้โอกาสฉันเถอะนะคะ
โอกาสนะฉันให้ได้ แต่ฉันคงต้องให้ให้ถูกคนน่ะ ไปซะเถอะ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณแนท คุณแนทไปโรงพยาบาลก่อนไหมครับ ผมบอกคุณแนทแล้วอะว่า คุณแนทอาการยังไม่ดีขึ้นอะคุณแนทยังไปทำงานอีกอะครับ
ขอร้องละบาส นายบอกฉันมาเถอะนะ ว่าใครคือคนที่บริจาคหัวใจให้กับฉันน่ะ
คือว่า
ขอร้องแหละ บอกฉันมาเถอะ ให้ฉันไหว้นายก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับคุณแนทไม่ต้องครับ คือคนที่บริจาคหัวใจให้คุณแนทคือเจ้าของจดหมายฉบับนี้ครับ ผมติดตัวไว้ตลอดเลยครับ
สวัสดีครับพี่สาว ผมคือคนที่พี่ให้ขนมปังกับนมอยู่บ่อยๆ ผมอยากจะบอกว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมมีความสุขมาก ผมไม่เคยกินขนมที่ไหนอร่อยเท่าขนมที่พี่ให้เลย พี่เป็นคนดี จิตใจดี ผมไม่รู้จะตอบแทนพี่ยังไง นอกจาก ขอมอบดวงใจดวงน้อยๆนี้ให้พี่ ฝากพี่ดูแลหัวใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ผมไม่ได้หายไปไหนเลย ผมจะอยู่ในใจพี่ตลอดไป
ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ